สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะคะ 0612210065 นะคะ ขออนุญาตนะใครปิดพระไว้ก่อนหน้านี้นะคะ รวมทั้งคลิปวันนี้ด้วยนะคะ พี่นะขออนุญาตจัดส่งเป็นวันพุธทุกรายการนะคะ เนื่องจากว่าไปรษณีย์ปิดนะคะ พี่นะวันนี้มาเย็นๆเลยนะคะ พระนะมีทั้งหมด3แถวนะ เดี๋ยวหนูแจ้งนะคะ2แถวแรกเป็นรายการละ500นะคะพี่นะส่วนด้านล่างนะคะหนูขายเป็นองค์นะ <coughs> เดี๋ยวเรามาฟังราคากันทีหลังนะคะ รายการแรกนะคะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะ เอา500บาทนะจ๊ะพี่นะเหรียญกรมหลวงเสด็จเตี่ยนะคะ <coughs> นี่นะพระสวยๆนะคะ มีค่าเดินทาง50บาทสำหรับใครที่เก็บปลายทางนะคะ แล้วก็ใครโอนนะคะไม่มีค่าบริการเพิ่มนะส่วนใครปลายทางขออนุญาตเก็บเพิ่ม50บาทนะคะ นี่รายการแรกเป็นเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะจ๊ะ พรุ่งนี้6โมงเช้านะคะเจอกันนะในช่องหลักนะยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะรายการนี้500บาทนะคะกันเหงื่อกันน้ำให้แล้วเป็นอย่างดีนะคะพี่นะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะปี05นะคะ หลังเตารีดนะคะรายการนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ หลวงปู่ทวดปี05นะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่ทิมนะคะเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะด้านล่างมีตอกโค้ดด้วยนะคะหน้าพระสวยๆเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่นะกันเหงื่อกันน้ำนะคะเหรียญนะขออนุญาตซูมให้ดูนะคะ ก็ตามเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ ID Line ที่น้องแจ้งไว้นะคะพี่ ขายราคานี้แล้วนะ500นะคะ ไม่ต่อไม่ได้นะคะพี่นะ เพราะว่าหนูเปิดไม่แพงนะ ก็จัดโปรให้ลูกค้านะคะ ถัดมานะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ วัดชนแดนนะ นี่เกจิชื่อดังนะคะ แห่งเมืองเพชรบูรณ์นะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ พี่นะ หน้าพระคมๆนะคะ รายการนี้นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยทุกรายการนะคะ พี่นะ วันนี้คัดพระที่เลี่ยมกรอบมาให้นะคะ ด้านข้างเหรียญนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ โอ้โห500 บาทนะ บอกตรงพี่โคตรคุ้มนะ นี่ ลวดลายจีวร ตา จมูก ปาก ใบหูนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ มาเรามาต่อกันที่รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ปรกหลวงปู่ทิมนะคะ ฉลองนะคะ อายุครบ8รอบนะคะ รายการนี้หนูเอา500 บาทเช่นเดียวกันนะคะ พี่นะหน้าพระสวยๆเหรียญคมๆแบบนี้นะจ๊ะ มา เรามาต่อกันที่รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่1นะคะ พี่นะ รายการนี้เอาเพียง500 บาทนะคะ นี่เกศสวยๆนะคะใบหน้าพระพักนะถัดมานะคะเป็นรายการที่2นะคะ ถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่3นะคะรายการนี้มีลงรักแล้วก็ปิดทองนะคะ500บาทนะคะสำหรับเงินโอนนะใครปลายทาง50บาทนะคะเป็น550นะ นี่รายการที่3นะคะลงรักปิดทองนะคะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่4นะคะพี่ๆขารายการที่4นะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่5นะคะ เผื่อใครจะแคปเต็มองค์นะคะ ถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะลงรักนะคะโอ้โห นี่สวยๆนะจ๊ะ รายการนี้นะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะเอา800นะคะพี่ขา800นะ รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะแข้งหมอนนะหนูเอา800บาทเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆค่ะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะหลวงพ่อกล้วยนะคะโอ้โห แหวกม่านหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะ โอ้โหพิมพ์สวยๆลึกๆแบบนี้นะจ๊ะแหวกม่านหลวงพ่อกล้วยนะเอา900บาทนะคะพี่นะอันนี้ราคาลดแล้วนะแจ้งเลยว่าราคาจัดโปรให้ลูกค้าสำหรับช่องใหม่จริงๆนะคะยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะหนูเอา900นะปกติหนูขาย1,000กว่าบาทนะคะพี่นะบอกเลยว่า1,000กว่านะคะพระแบบนี้นะคะพิมพ์ลึกๆสวยๆนะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะคะวัดโคสิตารามนะสวยแคปนะคะพี่นะ900นะใครไปทาง950บาทนะคะรายการถัดมานะคะแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะพิมพ์หน้าตุ๊กตาพิมพ์ใหญ่นะคะรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อเกสรนะคะพี่นะเอา800นะคะ นี่เลี่ยมกรอบให้แล้วเป็นอย่างดีนะจ๊ะ โอ้โหดูหน้าพระซะก่อนนะ ราคาซื้อนะเอาจริงพี่บางวันเรากินข้าวบางมื้อก็หมดแล้วนะ800นะ รายการนี้นะคะเอา800บาทนะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านนะคะพี่นะหนูเอา800บาทเช่นเดียวกันนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะราคาเบาๆนะคะพี่นะเอาเพียงแค่800บาทนะจ๊ะหน้าพระสวยๆนะคะ นี่นะคะใครรอพระหลักร้อยนะ หนูอาจจะทำช้าไปนะพี่นะพระหลักร้อยนะเอาจริงๆคือลูกค้าหนูนะ ก็ อาจจะไปเจอนะพี่นะต้องคัดพระด้วยนะพี่อาจจะไปเจอองค์ละร้อยนะพี่นะ ดูดีๆนะคะพี่นะดูดีๆนะแล้วก็ตามสะดวกนะคะแต่ว่าเราซื้อพระที่มีคุณภาพนะคะพี่นะราคานะ อันนี้หนูพระหนูดีนะหนูเอามาจัดโปรให้นะคะ ปิดตาจัมโบ้นะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่วัดประดู่ชิมพี่นะคะ รายการนี้น่าจะเป็นจัมโบ้2นะคะพี่นะเอา800บาทเช่นเดียวกันนะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ โอ้โหดูหน้าแข้งนะดูหน้าพระนะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะดูนะคะน้องยุ้ยคิดเพียงแค่800บาทนะคะพี่นะโอ้โหดู อ่ะ ราคานี้นะบอกเลย กินขนมก็หมดแล้วนะคะพี่นะรายการนี้นะรายการสุดท้ายนะคะรูปถ่ายแม่ชีบุญเรือนนะคะเอา800 บาทเช่นเดียวกันนะคะเป็นรูปถ่ายนะคะแล้วก็มาพร้อมนะคะด้านหลังนะ มีเป็นพวก เม็ดข้าวสารนะพี่นะแล้วก็ดอกพิกุลแล้วก็อันนี้อีกแล้วนะหนูเมื่อเช้าก็ขายสร้อยนะ เดี๋ยวต้องไปหาความรู้นะว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะในชุดนะหนูเอา800 บาทนะคะพี่นะ นี่แม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการเมื่อเช้าเป็นสร้อยนะพี่นะคลิปเมื่อเช้าหรือคลิปเมื่อวานนะเมื่อเช้ามั้งคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องเบอร์โทรแล้วก็ ID Line 0612210065 นะคะฝากช่องหลักนะยุ้ยพระบ้านนะคะพี่พิมพ์คำว่ายุ้ยพระบ้านนะหรือช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ย 0954678770สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้นะเราไปเจอกัน6 โมงเช้าช่องยุ้ยพระบ้านนะพี่นะช่องหลักนะก็ฝากกดติดตามนะทั้ง3ช่องของน้องยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะจ๊ะสวัสดีจ้า